สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาไห่อาเบาก่อน
เออบ่ให้เฮาสินุ่งแน่ว่าบ่ให้เฮาสินุ่งเลย
โตเข่าไปเอา
เยอะ
โตเข่าไปเอากับอาแม่ได้จากคืนนึงเด้ออยู่อยู่กับอาแม่
ก็เอาแม่โตบ่เอามาโว้ยหลาน
เขาเอามาแจกคนเฒ่าอยู่เนี่ยหมดแล้ว
ก็เฮาก็อยากลงคือกันเฮาก็เฒ่าแล้วได้นี่สิห้าสิบแล้ว
เออ
เฮ้ยยังบ่เฒ่า
เฒ่าแล้ว
ยังสาวอยู่
บ่เฒ่ายังไงอีกสามปีก็ห้าสิบแล้ว
ฮะอีกสามปีห้าสิบเหรอโอ้ย่มันใช่เหรอ
ใช อืม
อายุเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
โอ้ยตายแล้ว เออทำไมแก่เร็วแท้มา มาสาวมา อ่ะเอาพามาหายตัวก่อน
น่าล่ะโอ้หลวงพ่อหลวงปู่
อ่ะ เขาเอามาใหายตั้งแต่โดนแล้วนั่งท้องดาก็บอกเอามาใหายพ่อเทือ
นี่หายโมง
เออเขาก็เลยว่านี่เอา
ขอ
สาธุ
อยู่น้ำหลวงน้ำหลานเด้อลูกหลานสิบนพัดปัตตี
จ้า ธุอ่ะ
นะพ่อปู่ ซื้อพ่อปู่เนาะ
อ่า พ่อปู อันนั้นต้นนี้ตัวอยากไปอีกป่ะ
ได้
อ่ะอ่ะ สาธุขอมอบให้ได้ให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตในหมู่บ้านนะคะ
ค่ะอู้สาธ
สาธุสาธุุ ค่ะให้อาเสานี่สิให้เขา วันนี้เขาเกิดวันเสาร์เด้เนี่ย
นะ
เออ เขาก็เลย
ถ้าเกิดวันอังคาร
เขาก็เลยนั่นพระหนักโปเขามีอยู่พระบ้านข้านอยู่แต่มาสิเปลืองบนเจ้านอน <laughs> มันใหญ่
นี่ของพระ
เออ
ส่วนตัว อะไรเขาก็เกิดวันอังคาร
เอาแล้วก็บยางมานี้
เออแล้วก็บ่ยางมาเนาะทยาย